ครับผมสวัสดีครับ FC Thaw-ngor-channel ทุกคนครับ วันนี้พามาซ่อมสเกิร์ตครับ เป็นสเกิร์ตลูกค้าครับ ลูกค้าเอามาให้เชื่อมครับ มันแตกครับ เป็นสเกิร์ตรถเก๋งครับ เป็นสเกิร์ตชุดแต่งครับ ตัวนี้เป็นสเกิร์ต ABS ครับ เป็นสเกิร์ต ABS ครับ ผมทำการเชื่อมครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปทำการเชื่อมกันครับ ไปครับ ลืมบอกไปครับ อุปกรณ์การเชื่อมก็จะมีหัวแรงครับ หัวแรงก็นี่ครับ หัวแรงแนะนำให้ใช้ 100 วัตต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีหินเจียครับ ลูกหมู ไว้ตัดไว้แต่งครับ แล้วก็จะมีนี่ครับพลาสติกสำหรับเชื่อม ABS ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมครับ ก็ฝากติดตามครับ ไปครับ เดี๋ยวเชื่อมให้ดูครับ ครับมาดูการเชื่อมสเกิร์ตครับ ตอนนี้แต่งสเกิร์ตที่มันขาดหายไปครับ เป็นสเกิร์ตรถ Vios ครับ ตอนนี้ได้ขาดหายไปครับช่วงนี้ ก็ทำการต่อใหม่ครับ สร้างขึ้นมาใหม่ ตัดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะมีรอยนี่ครับเห็นไหมเอ่ยนี่คือรอยที่เราจะต่อเข้าหากันครับ ตอนนี้คือประกบล่างประกบเข้ากันแล้ว เหลือแต่ขั้นตอนการเชื่อมครับ ก็จะมีเส้นเชื่อมครับ แล้วก็มีหัวแรงครับ เดี๋ยวเราไป ทำการเชื่อมกันเลยครับ นี่ครับมาดูรอยเชื่อมกันครับ หลังจากทำการเชื่อมเสร็จแล้ว ส่วนด้านข้างครับจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ง้างได้ครับนี่ เนื้อเดียวกันเลย นี่ครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ส่งทำสีได้ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ ส่งทำสีได้ครับ เรียบร้อยครับ แตกขาดออก แล้วก็ตัดต่อแต่งใส่เข้าไปครับ สวยงามครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็อยากรู้ตรงไหนก็สอบถามในคอมเมนต์มาได้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Thaw-ngor-channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยว สอบถามได้ครับในคอมเมนต์ครับ วิธีเชื่อมสเกิร์ตครับที่แตกครับ ตัวนี้แตกเยอะเหมือนกันครับ ตัวนี้ดูแตกเยอะเหมือนกันครับนี่ ตรงนี้แตกขาดออกจากกันเลยครับ ตอนนี้ก็เราก็เอามาต่อกัน ตัวนี้ก็แตกปุ๊บเราก็มาต่อกันครับเนี่ยด้านล่างครับแตก ตัวนี้ยังไม่ได้เจียแต่งครับ เดี๋ยวเจียแต่งตัวนี้ขอบตรงนี้ออกไปก็จะเรียบครับ เรียบเนียนเสร็จแล้วก็ส่งทำสีครับ นี่ครับผม ครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ สงสัยอันไหนสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ถามในใต้คลิปได้เลยครับถ้าสงสัยตรงไหนอยากรู้ตรงไหน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ